Welcome aboard Air Flight AFD 3511 from Don Mueang International Airport, Bangkok. Now we maintain altitude of 32,000 feet and we fly direct to Don Mueang and will commence descent shortly. The estimated our time is 15 minutes past 10 a.m. The weather at our destination is partly cloudy. Cloud temperature 30 degrees Celsius. I do hope that you are comfortable and enjoy the flight. Thank you.
แล้วคือภาษาเขาก็ลืม เดี๋ยวเจ้า200ปานให้อยู่ซื่อๆเนาะ มันก็มีขยับขยื่น โอ้ยปานลูกผ้าซื่อๆนะ จะพาลูกมาขี่สักวันไปหาหมอ ท้องฟ้าโปร่งวันนี้ ค่ะ FC แม่ออฟตื่นเต้นเคี้ยวหมากฝรั่งตั้งแต่ต้นปีเลย
จะหมดแล้วบอก
แม่ออฟตื่นเต้นนะคะ นี่พ่อนิ่มนำทีมนะคะ อดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะนำทีมขึ้นเครื่องนะคะ ไม่อยากจะเชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านเก่าจะไม่เคยขึ้นเครื่องนะคะ มาก่อน ท่าอากาศสกลนครนะคะ โน่นกระเป๋าเรา โหลดขึ้นเครื่องแล้ว เออใต้เครื่องเรา ไหลขึ้นลุดๆ เป็นแถวเป็นแนว เราได้โซน3นะคะ โอ้ลืมใส่หมวก หมวกอยู่ในกระเป๋า ไป เราจะบินขึ้นฟ้า ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัย นี่ติดริมหน้าตก ริมหน้าต่างพอดีเลยนะคะสาวปาน
นานาชาติดอนเมืองกรุงเทพค่ะ เพื่อความปลอดภัยก่อนออกเดินทางโปรดตรวจสอบอีกครั้งว่าท่านได้รัดสายเข็มขัดที่นั่งของท่านให้กระชับ ปรับพนักเก้าอี้นั่งของท่านให้อยู่ในตำแหน่งตั้งตรง เก็บพับโต๊ะด้านหน้า เปิดม่านบังแสงด้านข้าง ขอความร่วมมืองดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งโทรศัพท์มือถือสำหรับ Flight Mode Airplane Mode ท่านจะสามารถใช้ได้อีกครั้งหลังจากที่เครื่องขึ้น Position and keep your window chest open. Please switch off portable electronic devices,
ยังติดเครื่องไว้อยู่
especially mobile phone. For flight mode, airplane mode, you can use it again after takeoff. Thank you.
Thank you. เครื่องกำลังเคลื่อน
Demonstrate to you the safety features on this aircraft.
แล้วนะคะ
We ask for your full attention to the cabin crew in front of you.
นี่คือเข็มขัดรัดที่นั่ง
This is your seatbelt.
วิธีการรัดเข็มขัดให้สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกัน ปรับสายรัดให้แน่น โดยดึงที่สายรัดเข็มขัด
To fasten, insert the metal tip into the buckle and tighten the belt by pulling on the buckle strap.
วิธีการปลดเข็มขัดให้ยกหัวด้านบนขึ้น และแยกปลายทั้งสองด้านออกจากกัน
To unfasten, lift the metal flap.
หากเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศ หน้ากากออกซิเจนบนแผงเหนือศีรษะของท่าน จะตกลงมาโดยอัตโนมัติ ดึงหน้ากากลงมา ครอบหน้ากากไว้บริเวณแล้วหายใจตามปกติ
Should an oxygen mask like this automatically drop from the compartment above your seat, immediately pull the mask firmly towards you.
ชูชีพอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน
Your life vest is under your seat.
วิธีการใช้ให้สูบเข้าทางศีรษะปรับ
Carefully.
ขอเรียนให้ท่านทราบว่าทุกเที่ยวบินของสายการบินแอร์เอเชียเป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่ครับ กรุณา
จะอยู่บนปีกเครื่องเนี่ย ตื่นเต้นแล้วแม่ออฟ ถ้าใครกลัวความสูงจะมองไม่ได้นะคะ เห็นอยู่บ่ ถ่ายให้บ่ ยังถ่าย
ท่านผู้มีเกียรติคะ ขณะนี้สัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งได้ดับลงแล้ว และเพื่อความปลอดภัย เราขอแนะนำให้ท่านรัดสายเข็มขัดที่นั่งตลอดเวลาขณะนั่งประจำที่ และใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะค่ะ ขอเรียนให้ท่านทราบว่า ทุกเที่ยวบินของสายการบินแอร์เอเชียเป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่ กรุณางดสูบบุหรี่ รวมทั้งบุหรี่ไฟฟ้า ภายในห้องโดยสารและในห้องน้ำตลอดการเดินทาง ทั้งนี้
Masks. For safety concerns, you are advised to refrain from using the power banks to charge all electronic devices throughout the flight. Thank